โอ้ ของเขาใหญ่พี่น้องค่ะ โอ้ก้มโพดบ่นี่พี่น้อง นี่บ่เห็นหน้าคนอัน อันนั้นเด้คนกินเนาะ น้ำก็ต้องกินน้ำแข็งพี่น้อง คนขี้ฮ้อน ฮ้อนเป็นเป็นพี่น้องค่ะ อันนี้สีทาเล็บพี่น้องมากที่สุด เอาแต่สีแดง สีใดก็ทาบ่งามพี่น้องผู้ขาบ่มัก เฮ็ดจั่งใดเนาะ ตามใจเจ้าของท่อนตัวเนาะแม่นบ่เจ้าว่า แม่นอยู่ติ ขอเลื่อนมันจักหน่อย มันเอียงเอียงพี่น้องขา เฮ็ดหยังบ่เคยตรงดอกพี่น้อง คนก็บ่ได้คดได้เลี้ยวเด้ล่ะคนน่ะ แต่ว่าการเฮ็ดมันเป็นหยังจั่งเลี้ยว โอ้ย ขอไปเวลาแป๊บเดียวเด้อจ้ะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง มันเอียงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มันเอียงอีหลีเลยพี่น้องขอตั้งใหม่เด้อจ้ะ ตาชี้ได้ ก็ได้ เดี๋ยวจะจัดใส่ ขอเวลาแป๊บนึงพี่น้องค่ะ เป็นหยังคือเซ่บ่ สวัสดีจ้ายายปึ่ง ชาแนลพามากินข้าวอีกเด้อจ้า อันนี้ ผักกาด ขาวเนาะ อันนี้ผักบุ้งพี่น้อง อันนี้ข่าพี่น้องขาข่าอันนี้ซุกเล็กหรือว่าก้อยเนาะ มา มายาวน้ำกันเฮากัน อันนี้น้ำเย็นๆจ้า ตาแขนเขาเนาะตายทนตัว น้ำอ่างคนกองเขาใหญ่ มันยกยากจ้าหาเที่ยก็บ่ยกจะว่าจะตีกันเด้อ เด้ออเมริกาในกันชีวิตจะเล่นกี่กิรดาสู้ผู้สู้คนผู้ใดเป็น เอฟ ซี ผู้ขายอยู่หรือผู้ใดติดตามผู้ขายอยู่เด้อจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า อันนี้สีทาเล็บหายากหลายผู้ขาได้เหมาเลยบางหัน แต่ที่พุ่งก็บ่มีพี่น้อง ยังจะว่าอึดว่าอยากค่ะโอ้ยสะดก อึดป่านนี้เห็นอยู่ใส่เหมาหมดเด้อบ่ะ เอาเบิดแอดแลดพี่น้อง เยี่ยบ่สะดก อันละเศร้าบาท อันละเศร้าบาท แล้วก็สีอันละสิบบาท บ่มีหยังเด้ เหล้า ลดให้อยู่ ถืออันละสิบห้าบาท ก็โออยู่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่น คนรู้จักกันยังเบิ่ง ยังคือรับปึ๊บบ่นึง ใจของถือจังซี่ล่ะ ไม่ด้วยมหาศาลคือเพิ่นเนาะ อันละร้อยสองร้อยก็เคยซื้อมาแล้ว มันก็ซ้ำนั่นล่ะ มันก็บ่งามปานใดพอๆกันสิเซาซื้อพี่น้องเปลืองเงิน ไปซื้อเบียร์กินยังสิดีเนาะเว้าซะเถาะเอาความจริง ผักบุ้งก็งามงามพี่น้องเลยไปตลาดนัดคนรู้จักกันฉันผู้ขาก็บ่ซื้อดอกย่านมันนั่นย่านเพิ่นใส่อันนั้นหลายเห็นฮอดหม้องเพิ่นปลูกพู้นเด้อแม่ค้าหน้าหวานกินข้าวเด้อจ้ากินข้าวย่านกล้องคือหยังเนี่ยแม่ค้าหน้าหวาน <laughs> แซ่บพี่น้องเฮ็ดเองอะจักสิตีไผแล้วเจ้าของเฮ็ดเอาเองเนาะบ่ตัวเดี๋ยวมันแซ่บอีหลีน่ะ เคยตัวสมคือเว้าย้ำแต่ติ บ่แล้ว เอาบ่จำเป็น อืม เห็นอันผักผู้ขาก็บ่ฮู้ อันนั้นบ่เห็นก็ ขอโทษขอให้เด้อจ้า ตูดไปตูดมาอยู่ คืนนี้คิดนำหมาพี่น้องเอ้ยขอเว้าแหน่เถาะ ขอโทษขออภัยอยากเว้า ว่าแม่นหมาไปตายพี่น้องขา เลยแท้ผู้ขาลืมเดือนเก้า พวกเขาไปหา สวีทกัน เด้อจังมาสลาดคัก มาหาว้าวว้าวสองเที่ยพี่น้องจังสี่เลย มาเตือนว่าเขามาแล้วนะ ผู้ขาแล้วโอ้ย ดีใจ ว่าสิรับได้เมื่อคืน ห่วงหมา ย่านมันตาย ตายก็ช่วยบ่ได้หรอวะ อะไรห่วงเนาะ เลี้ยงมาตั้งแต่ บ่ทันได้ออกนมพี่น้องเอ้ย เลี้ยงแล้วฮักก็ฮัก มาก่อนสิแจ้งจังไดจังว่าเฮาสองครั้ง เรียน เรียนว่า มาแล้วเด้อนะ ดีใจจำเสียงเขาเลย ผู้ขาเลยตื่นนอนบ่หลับเลยบัด ดีใจหลาย อันนี้มันต้มซะเกินพี่น้องขา มันต้มมันเฟื่อน บ้านเก่าผู้ขาบ่ได้ซื้อเด้ หาเอาน้ำปลาพี่น้องรอนานล่ะ แต่มันเป็นข่าป่า หอมกว่านี้อีก เดี๋ยวนี้ข่าป่านี่ มีแต่ซื้อล่ะข่าป่า แต่ว่าบ่มีต้น แต่เจ้ารถไปทำลายเบิดล่ะ ผู้ขามาปลูกไว้เงาหนึ่งอยู่หั่นพอได้เป็น พอได้เห็นพี่น้องขา ปลูกพอไว้เถอะเบิ่ง มันก็ต้มกะเบิ่งมาต้มอยังล่ะมันบ่ทันแพงอ่ะ บ่คือจังหั่ง เห็นเนื้อปลาเด้ ปลามีแต่ผักแซ่บ เลยอยากเด้อบ้านเจ๊รัก เจ๊รักคนสวย ว่ายายอืมไปเอามาแต่อัน เมืองบ่แม่น รัศมีคนสวยเลยจ้า มีทุกอย่าง อืม แซ่บดีวะ หมาก็บ่มาเฝ้า เพราะว่า เขาได้กินอัน หัวอาหารแล้ว เขาก็มาหาเลย <laughs> เอา ว่าเลยเพิ่นมาพี่น้อง โคราชมาแต่ไส อันนี้เอาสาวบ่ลูก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ คลิปนี้สำนีได้อจ้า คลิปหน้าเบิ่งใหม่ช่วยใหม่ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายปึ่ง ชาแนล เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ กดให้แหน่มือน้อยๆสวยๆอย่า อันนั้นแพงหลายกดให้แหน่จ้า